หลายครั้งที่เรามักพบว่าชีวิตเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความรู้สึกท่วมท้นจากการมีสิ่งของมากเกินไป การวิ่งไล่ตามความต้องการที่ไม่สิ้นสุดทำให้เราเหนื่อยล้า และรู้สึกไม่เติมเต็ม แม้จะมีทุกอย่างที่สังคมบอกว่าควรจะมีก็ตาม เราติดอยู่ในวังวนของการเปรียบเทียบ การสะสม และความเชื่อผิดๆที่ว่า ยิ่งมีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งแท้จริงแล้วกลับนำมาซึ่งภาระทั้งทางกายและใจ สาเหตุหลักของปัญหานี้มักมาจากการที่เราถูกหล่อหลอมด้วยค่านิยมบริโภคนิยมอย่างไม่รู้ตัว เราเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นผ่านหน้าจอโซเชียลมีเดีย จนหลงลืมไปว่า ความสุขที่แท้จริงไม่สามารถซื้อหาได้ด้วยสิ่งของ หรือวัดได้จากจำนวนทรัพย์สินที่เราครอบครอง หนทางสู่ความสงบสุขที่ยั่งยืน เริ่มต้นจากการยอมรับความจริงข้อนี้ และลงมือปรับเปลี่ยน ลองเริ่มต้นจากการสำรวจสิ่งของรอบตัวคุณ ถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ว่า ฉันต้องการสิ่งนี้จริงหรือเปล่า มันยังคงสร้างคุณค่าให้กับชีวิตฉันอยู่ไหม และค่อยๆ คัดสรรสิ่งที่สำคัญออกจากสิ่งที่ไม่จำเป็น ฝึกฝังใจซื้ออย่างมีสติ ทุกครั้งที่จะซื้ออะไร ให้หยุดคิดและถามตัวเองก่อนว่า สิ่งนี้จะเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตฉันในระยะยาวได้อย่างไร หันมาให้ความสำคัญกับประสบการณ์ เวลาที่ได้ใช้กับคนที่รัก และการเรียนรู้มากกว่าการสะสมสิ่งของ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละคือรากฐานของความสุขที่แท้จริงที่ไม่เสื่อมคลาย เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างราบรื่น คุณอาจลองใช้กฎเข้าหนึ่งออกหนึ่งคือเมื่อซื้อของใหม่หนึ่งชิ้น ให้กำจัดของเก่าหนึ่งชิ้น เพื่อรักษาสมดุล และฝึกขอบคุณสิ่งที่มีอยู่แล้วในทุกๆวัน ปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นจากโลกออนไลน์ แล้วหันมาเชื่อมโยงกับโลกแห่งความเป็นจริงรอบตัวคุณให้มากขึ้น จำไว้ว่าการใช้ชีวิตแบบมินิมอลลิสต์ไม่ใช่การตัดขาดจากทุกสิ่ง แต่มันคือการเลือกที่จะโอบกอดสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ และปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น การเดินทางนี้จะมอบอิสระจากภาระต่างๆ ความสงบทางจิตใจ และความสุขที่บริสุทธิ์และยั่งยืนอย่างแท้จริงให้คุณ ขอให้คุณค้นพบความสุขที่แท้จริงในความเรียบง่ายและเป็นอิสระ จงเชื่อมั่นในพลังของการเลือกสรร แล้วชีวิตของคุณจะเบาสบาย และเต็มไปด้วยความหมายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน